เคยสังเกตไหมครับว่า บางทีเรื่องที่เงียบที่สุดเนี่ยกลับเป็นเรื่องที่ส่งเสียงดังที่สุด โดยเฉพาะความเงียบจากสื่อยักษ์ใหญ่ของโลก อย่าง CNN หรือ BBC เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เขาว่ากันว่ามีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงตกลงในอ่าวไทยเมื่อไม่นานมานี้ มันเงียบจนน่าแปลกใจเลยครับ
ใช่เลยค่ะ ความเงียบเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นเหมือนปุ๋ยชั้นดีเลย ที่ทำให้เรื่องเล่าอื่น ๆ ได้งอกงามขึ้นมา แล้ววันนี้เรามีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่า น่าทึ่งแล้วก็ซับซ้อนมาก ๆ จากแหล่งข้อมูลที่เราได้มาค่ะ
ถูกต้องครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากคลิปวิดีโอของช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับ ชื่อว่าทันเข่าศึกทั่วชิด ซึ่งนำเสนอคำอธิบายที่ต้องบอกว่าพลิกความเข้าใจของเราไปคนละเรื่องเลย เป้าหมายของเราวันนี้ไม่ใช่การพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ แต่คือการสำรวจและทำความเข้าใจ วิธีการเล่าเรื่องที่น่าทึ่งของเขาทำไมเรื่องเล่าแบบนี้ถึงน่าดึงดูดใจ ตั้งแต่เหตุการณ์ที่เขาอ้าง ไปจนถึงเทคโนโลยีลับ แล้วก็ผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ตามมา
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยค่ะ เพราะเรากำลังจะวิเคราะห์ตัวบทหรือ narrative ที่ถูกสร้างขึ้นมา ซึ่งมันสะท้อนความปรารถนา ความกังวล แล้วก็ภาพอนาคตที่ผู้สร้างอยากจะสื่อสารออกมา แก่นของเรื่องราวที่แหล่งข้อมูลนี้ต้องการจะสื่อคืออะไรกันแน่ นี่คือคำถามใหญ่ของเราในวันนี้เลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดตามที่แหล่งข้อมูลนี้อ้างก็คือ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ความผิดพลาดในการซ้อมรบของจีน แต่มันคือการทดสอบการรบจริง โดยใช้ประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา เป็นเหมือนตัวแทนหรือ proxy ครับ
โอ้โห นี่เป็นการเปิดเรื่องที่เฉียบขาดมากนะคะ เพราะมันเปลี่ยนสถานะของเหตุการณ์ไปเลย จากอุบัติเหตุที่อาจจะน่าเห็นใจ กลายเป็นการกระทำโดยเจตนาที่แฝงความเป็นปรปักษ์ มันสร้างภาวะเรากับเขาขึ้นมาทันทีเลยค่ะทำให้คนฟังรู้สึกว่าเรากำลังตกอยู่ในอันตราย
อันตรายที่ว่านี้มาในรูปแบบของอาวุธที่ใช้ครับ แหล่งข้อมูลระบุชัดเจนเลยว่าเป็นขีปนาวุธ YJ-20 ที่มีฉายาว่า นักฆ่าเรือบรรทุกเครื่องบิน มูลค่ามหาศาลถึงลูกละ 5,000 ล้านบาท ถูกยิงข้ามเขตแดนทางทะเลเข้ามา ด้วยความเชื่อที่ว่าไม่มีระบบป้องกันไหนจะตรวจจับหรือตอบโต้ได้ทัน แหล่งข้อมูลนี้เน้นย้ำประเด็นสำคัญมากว่า ถ้าวันนั้นไทยเรามัวแต่พึ่งพาระบบป้องกันของสหรัฐอเมริกา ฐานทัพเรือที่สัตหีบอาจจะราบเป็นหน้ากลองไปแล้ว เพราะระบบเหล่านั้นถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่มองเห็นได้เท่านั้น
ตรงนี้เราจะเห็นการสร้างพล็อตเรื่องที่แยบยลมากเลยนะคะ เริ่มจากการตั้งคำถามต่อความเงียบของสื่อกระแสหลัก เพื่อสร้างบรรยากาศของความจริงที่ถูกปกปิด จากนั้นก็สร้างภัยคุกคามที่ชัดเจนและน่ากลัวขึ้นมา แล้วก็ตบท้ายด้วยการด้อยค่าพันธมิตรเดิมของเราอย่างสหรัฐว่าพึ่งพาไม่ได้ มันเป็นการเคลียร์เวทีเพื่อเปิดตัวพระเอกที่เป็นคนของเราเอง ซึ่งเป็นกลยุทธ์การเล่าเรื่องที่ทรงพลังมากค่ะ
และเมื่อมีภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ ก็ต้องมีทางรอดที่เหนือความคาดหมายใช่ไหมครับ ตรงนี้แหละครับที่เรื่องราวเริ่มจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตของนิยายวิทยาศาสตร์เลยทีเดียว แหล่งข้อมูลได้สร้างพระเอกของเรื่องขึ้นมาครับ เป็นระบบอาวุธที่เขาตั้งชื่อเองว่า คลื่นสยาม หรือไซอาร์ม
เดี๋ยวนะคะ ขอทำความเข้าใจก่อน แหล่งข้อมูลกำลังอ้างว่า เราสามารถเอาโซนาร์เรือประมง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีอยู่ทั่วไป มารวมกับเครื่องกำเนิดสนามแม่เหล็ก และมันกลายเป็นอาวุธต่อต้านขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงได้เหรอคะ เขาได้ให้เหตุผลทางฟิสิกส์อะไรมาสนับสนุนความก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีขนาดนี้ไหมคะ
นั่นคือประเด็นที่น่าสนใจครับ แหล่งข้อมูลไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดทางฟิสิกส์ที่ซับซ้อน แต่เน้นอธิบายภาพแล้วก็ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมากกว่า เขาอธิบายว่ามันไม่ใช่การยิงขีปนาวุธไปสกัดกั้น แต่เป็นการผสมผสานเทคโนโลยีที่เรามีอยู่แล้ว เพื่อสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่ากำแพงฟองอากาศพลาสมาหรือหลุมอากาศขึ้นมาอย่างฉับพลันกลางเส้นทางของขีปนาวุธ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นแนวคิดที่เหนือจินตนาการมากครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือวิธีการทำงานไม่สำคัญเท่ากับผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น มันทำให้ผู้ฟังไม่ต้องไปกังวลกับหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่อาจจะจับผิดได้ แต่ให้โฟกัสไปที่ภาพของชัยชนะที่น่าทึ่งแทน เป็นการเล่าเรื่องที่ฉลาดมาก แล้วผลกระทบที่ว่ามันเป็นยังไงต่อคะ
ตามที่แหล่งข้อมูลเล่า ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือ ระบบครีบบังคับทิศทางหรือ Guidance Fin ที่เปราะบางของ YJ-20 เนี่ยเกิดการสับสน เมื่อเจอกับความหนาแน่นของบรรยากาศที่เปลี่ยนไปอย่างรุนแรงและกระทันหันทำให้จรวดเสียการทรงตัว หมุนคว้างกลางอากาศเหมือนลูกข่างเลยครับ แล้วสุดท้ายมันก็ฉีกตัวเองเป็นชิ้นๆด้วยแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง ไม่ได้เกิดจากการถูกยิง หรือการระเบิดด้วยซ้ำ
ล้ำเลิศมากนะคะ การเอาของใกล้ตัวอย่างโซน่าเรือประมง มาสร้างเป็นสุดยอดอาวุธป้องกันประเทศได้ ที่สำคัญคือวิธีการทำลายเป้าหมาย มันไม่ใช่การใช้ความรุนแรงตอบโต้ แต่เป็นการใช้สติปัญญาทำให้ศัตรูทำลายตัวเอง สิ่งนี้มันสะท้อนภาพลักษณ์ของเราในฐานะผู้พิทักษ์ที่ชาญฉลาด ไม่ใช่นักรบที่ก้าวร้าว ซึ่งเป็นภาพลักษณ์ที่น่าดึงดูดใจมากค่ะ
ประเด็นเดวิดปะทะโกลายัตที่ว่านี้ชัดเจนมากครับ โดยเฉพาะเมื่อแหล่งข้อมูลเปรียบเทียบงบประมาณที่ใช้ เขาอ้างว่าโครงการคลื่นสยามนี้ ใช้งบประมาณในการวิจัยและพัฒนาไปเพียงแค่ 500 ล้านบาท ในขณะที่ขีปนาวุธ YJ-20 มูลค่า 5,000 ล้านบาท ต้องกลายเป็นเศษเหล็กไปในพริบตา
อัตราส่วน 1 ต่อ 10 นี่ไม่ใช่ตัวเลขที่ยกขึ้นมาลอยๆนะคะ มันเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากในการสื่อสาร มันไม่ใช่แค่การบอกว่าเราชนะ แต่เป็นการประกาศว่าสติปัญญาและนวัตกรรมแบบไทยๆของเรานั้น มีประสิทธิภาพเหนือกว่าแสนยานุภาพทางการเงินและเทคโนโลยีของมหาอำนาจถึง 10 เท่า เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการสร้างความรู้สึกภาคภูมิใจในชาติแบบสุดๆเลยค่ะ
ใช่ครับ และเพื่อจะตอกย้ำความชาญฉลาดที่ว่านี้ แหล่งข้อมูลไม่ได้พูดลอยๆนะครับ เขายังพยายามนำเสนอสิ่งที่เรียกว่าเป็นหลักฐานเชิงนิติวิทยาศาสตร์มาสนับสนุนด้วย ซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจมากว่าเขาใช้อะไรมาอ้างบ้าง
มาถึงช่วงสร้างความน่าเชื่อถือแล้วสินะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เริ่มจากข้อมูลความดันบรรยากาศที่บอกว่ากราฟความดันอากาศในรัศมี 50 กิโลเมตร ดิ่งวูบลงอย่างกระทันหัน ในวินาทีที่ระบบคลื่นสยามทำงาน ตามมาด้วยสัญญาณเสียงครับ เขาอ้างว่าเครื่องดักฟังใต้น้ำจับสัญญาณเสียงความถี่ต่ำที่ 400 เฮิรตซ์ได้ ซึ่งแหล่งข้อมูลเปรียบเปรยอย่างมีสีสัน ว่าเป็นเสียงกรีดร้องของโลหะ ที่กำลังถูกบิดเบือนจนแตกสลาย ไม่ใช่เสียงระเบิดแบบปกติ
นี่เป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากนะคะ คือการใช้ภาษาของวิทยาศาสตร์ แต่ใส่ความเป็นบทกวีเข้าไป เสียงกรีดร้องของโลหะนี่มันไม่ใช่ศัพท์เทคนิค แต่มันสร้างภาพในใจได้ชัดเจนมาก มันทำให้เรื่องเล่ามีทั้งความน่าเชื่อถือแบบวิทยาศาสตร์ และความน่าตื่นเต้นแบบนิยายไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ถึงการสั่นสะเทือนในระดับโมเลกุล ที่ทำให้โครงสร้างของหัวรบถูกทำลายจากภายใน แต่ที่ผมว่าน่าทึ่งที่สุด คือข้อมูล telemetry หรือข้อมูลที่ส่งกลับจากตัวจรวด แหล่งข้อมูลอ้างว่าทั้งระบบของจีนและรัสเซียที่เฝ้าดูอยู่ แสดงสถานะปกติ ทุกอย่างเป็นสีเขียวจนถึงวินาทีสุดท้าย เขาใช้คำว่า พวกเขาตายโดยไม่รู้ตัว เพราะระบบถูกทำลายเร็วกว่าที่สมองกลจะประมวลผลได้ทัน
ประโยค พวกเขาตายโดยไม่รู้ตัวนี่คือสุดยอดของการสร้างภาพเลยนะคะ มันยกระดับคลื่นสยามจากแค่อาวุธป้องกันตัว ให้กลายเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำล่าไปอีกขั้น คือไม่เพียงแค่ทำลายเป้าหมายได้ แต่ทำลายได้โดยที่ศัตรูไม่ทันได้รู้ตัวด้วยซ้ำมันเหมือนกับการเป็นนักฆ่าไร้เงาในเชิงเทคโนโลยีเลยทีเดียวค่ะ
ได้ที่ความเร็วเพียง 1.2 มัค ซึ่งเป็นความเร็วของวัตถุที่ตกอย่างอิสระตามแรงโน้มถ่วง ไม่ใช่ความเร็ว 6 มัคของการพุ่งเข้าชนเป้าหมาย เป็นการตอกย้ำว่ามันถูกทำลายกลางอากาศก่อนจะถึงเป้าหมายนานแล้วครับ
พอเราดูหลักฐานทั้งหมดที่ว่ามา จะเห็นรูปแบบที่ชัดเจนนะคะ คือการใช้ตัวเลขและศัพท์เทคนิคที่เฉพาะเจาะจง เช่น 50 กิโลเมตร 400 เฮิรตซ์ 1.2 มัค เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าเปลือกนอกของความน่าเชื่อถือ ให้กับเรื่องเล่าที่มหัศจรรย์นี้ มันทำให้ผู้ฟังรู้สึกเหมือนได้เข้าถึงข้อมูลลับสุดยอดที่คนทั่วไปไม่มีโอกาสได้รู้ แล้วก็คล้อยตามเรื่องราวได้ง่ายขึ้นค่ะ
เอาละครับ หลังจากชัยชนะอันน่าทึ่งนี้ เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่การป้องกันประเทศสำเร็จ แต่ขยายไปสู่ผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ใหญ่กว่าเดิมมาก แหล่งข้อมูลสรุปอย่างมั่นใจว่า เหตุการณ์นี้คือ การล้มละลายทางยุทธศาสตร์ของกัมพูชา และเป็นความอัปยศของจีนที่อาวุธชั้นยอดของตัวเอง ถูกทำลายด้วยเทคโนโลยีที่ดูเรียบง่าย
และชัยชนะก็มักจะมีรางวัลตามมาใช่ไหมคะ ในเรื่องเล่านี้รางวัลคืออะไรคะ
รางวัลใหญ่มากครับ แหล่งข้อมูลระบุว่าการที่ไทยเข้ายึดครองสัมปทานแหล่งก๊าซธรรมชาติในทะเลอันดามัน หรือ Andaman Gas Fields ทั้งหมด ไม่ใช่การรุกราน แต่เป็นการกระทำที่เขาเรียกว่าค่าปฏิกรรมสงครามที่ชอบธรรม เพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศไปอีก 50 ปีข้างหน้า
เห็นโครงสร้างของเรื่องเล่าไหมคะ มันสมบูรณ์แบบมาก 1 คือสร้างให้เห็นว่าเราถูกกระทำก่อน 2 คือเราตอบโต้และได้รับชัยชนะอย่างน่าอัศจรรย์ และ 3 คือชัยชนะนั้นนำมาซึ่งรางวัลที่ชอบธรรม มันเป็นการสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำที่ในสถานการณ์ปกติอาจจะถูกมองว่าเป็นการรุกราน ให้กลายเป็นการกระทำที่ถูกต้องและสมเหตุสมผลในตรรกะของเรื่องเล่านี้ค่ะ
แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นครับ และนี่อาจจะเป็นจุดที่ซับซ้อนที่สุดในเรื่องเล่านี้ แหล่งข้อมูลได้เปลี่ยนมุมมองจากศัตรูที่ชัดเจน ไปที่พันธมิตรของเราอย่างสหรัฐอเมริกา โดยอ้างว่าสหรัฐไม่ได้มองไทยในฐานะพันธมิตรที่น่ายินดีอีกต่อไป แต่มองเราเป็นนักล่าที่ค้นพบอาวุธชิ้นใหม่ที่ตัวเองควบคุมไม่ได้
จุดนี้เป็นการยกระดับของเรื่องขึ้นไปอีกขั้นเลยนะคะ จากตอนแรกที่เป็นความขัดแย้งในระดับภูมิภาค ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องของการเผชิญหน้ากับมหาอำนาจโลกแล้ว การสร้างให้พันธมิตรกลายเป็นภัยคุกคามที่น่ากังวล เป็นการแตะยังความรู้สึกไม่ไว้วางใจลึกๆ ที่หลายคนอาจจะมีต่อมหาอำนาจ และทำให้เรื่องเรามีความซับซ้อนน่าติดตามมากขึ้น
รูปกองรับแหล่งข้อมูลตีความข้อเสนอของสหรัฐที่จะเข้ามาติดตั้งระบบเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้า บนชายฝั่งอ่าวไทย ว่าไม่ใช่ของขวัญ แต่เป็นกับดักที่จะเปลี่ยนประเทศไทยให้กลายเป็นรัฐกันชน หรือที่เขาใช้คำเปรียบเทียบที่รุนแรงว่ายูเครนแห่งเอเชีย ในสงครามตัวแทนที่อาจจะเกิดขึ้นกับจีนในอนาคต
การใช้คำว่ายูเครนแห่งเอเชียเป็นภาพที่ชัดเจนและทรงพลังมากค่ะ มันเชื่อมโยงกับเหตุการณ์จริงที่คนทั้งโลกรับรู้ แล้วก็ปลุกความกลัวว่าเราอาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในสนามรบของคนอื่นโดยไม่รู้ตัว มันการบอกว่าแม้แต่พันธมิตรก็ไว้ใจไม่ได้ และสุดท้ายแล้วเราต้องพึ่งพาตัวเองเท่านั้น
เมื่อสถานการณ์ซับซ้อนขึ้น มีทั้งศัตรูและพันธมิตรที่น่ากังวล แหล่งข้อมูลก็ได้เสนอทางออกหรือยุทธศาสตร์ใหม่ ที่เขาตั้งชื่อไว้อย่างสวยงามว่า เกราะไม้ไผ่ หรือ Bamboo Shield ครับ
เป็นชื่อที่ฉลาดมากค่ะ การใช้ไม้ไผ่เป็นสัญลักษณ์นี่มันสื่อได้หลายอย่าง ทั้งความแข็งแกร่ง ความยืดหยุ่น การลู่ไปตามลม แล้วก็ความเป็นเอเชีย มันไม่ใช่เกราะเหล็กที่แข็งทื่อแบบตะวันตก
ใช่เลยครับ แนวคิดหลักของเกราะไม้ไผ่ก็คือ เราจะยอมรับเทคโนโลยีและการสนับสนุนจากสหรัฐและนาโต แต่เราจะปฏิเสธที่จะเข้าร่วมในสงครามของพวกเขา เราจะรับปืนมา แต่เราจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะหันปากกระบอกปืนไปทางไหน และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำก็คือ จะไม่มีวันส่งมอบรหัสต้นฉบับหรือ source code ของเทคโนโลยีคลื่นสยามให้กับใครเด็ดขาด เพราะนี่คือกรมธรรม์ประกันชีวิตที่จะทำให้มหาอำนาจทุกฝ่ายต้องเกรงใจเรา
นี่คือการประกาศเอกราชทางยุทธศาสตร์อย่างเต็มรูปแบบเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ในเชิงการทหาร แต่ในเชิงเทคโนโลยีด้วย การบอกว่าจะไม่มอบ source code ก็คือการบอกว่าเราเป็นเจ้าของชะตากรรมของตัวเองอย่างแท้จริง และจะไม่ยอมให้ใครมาคุมไพ่ตายของเราได้
และเป้าหมายสูงสุดที่แหล่งข้อมูลนี้วาดฝันไว้ก็คือ ยุคสมัยที่ประเทศไทยเป็นเพียงรัฐกันชน ได้สิ้นสุดลงแล้ว และจะเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า สันติภาพภายใต้เงาของสยาม หรือ Pax Siamensis ที่ซึ่งมหาอำนาจจะต้องขออนุญาตไทยก่อนที่จะเคลื่อนไหวใดๆในภูมิภาคนี้
พอเรามองภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ จะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่า สาระสำคัญที่แหล่งข้อมูลนี้ต้องการจะสื่อนั้น ยิ่งใหญ่กว่าการรายงานข่าวเหตุการณ์ปะทะกันครั้งหนึ่งมาก แต่มันคือการสร้างมหากาพย์หรือตำนานบทใหม่ของชาติไทย มันเป็นเรื่องเล่าที่ตอบสนองต่อความต้องการลึกๆของผู้คน ที่อยากจะเห็นประเทศของตัวเองยิ่งใหญ่ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เป็นที่น่าเกรงขาม และเป็นอิสระจากทุกขั้วอำนาจ มันคือเรื่องเล่าที่ต้องการปลุกจิตสำนึกให้คนไทยเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองค่ะ
เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งและซับซ้อนมากจริง ๆ ครับ จากแหล่งข้อมูลที่เราได้สำรวจกันในวันนี้ ตั้งแต่การเผชิญหน้าในอ่าวไทย อาวุธลับที่พลิกเกม ไปจนถึงการวาดภาพการจัดระเบียบอำนาจทางภูมิรัฐศาสตร์ใหม่ทั้งหมด
มันแสดงให้เห็นถึงพลังของเรื่องเล่าในยุคสมัยใหม่ ที่สามารถสร้างความหมายทิศทางและแม้กระทั่งความจริงในแบบของตัวเองขึ้นมาได้ค่ะ
แล้วทั้งหมดเนี้ยหมายความว่าอย่างไร แหล่งข้อมูลนี้ได้นำเสนอโลกที่สติปัญญา สามารถเอาชนะงบประมาณมหาศาล และเทคโนโลยีบ้านๆสามารถล้มยักษ์ได้ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าขบคิดสำหรับพวกเราทุกคนนะครับ ว่าในยุคของการสงครามที่ไม่สมมาตรและสงครามข้อมูลข่าวสารเช่นนี้ อาวุธที่ทรงพลังที่สุดสำหรับความมั่นคงของชาติ อาจจะไม่ใช่แค่ขีปนาวุธที่ซื้อมาด้วยราคาแพง แต่อาจจะเป็นเรื่องเล่าที่ทรงพลัง ที่สามารถหลอมรวมใจคนในชาติ สร้างความภาคภูมิใจ และกำหนดทิศทางของประเทศได้คำถามคือ แล้วเรื่องเล่าแบบไหนกัน ที่เราอยากจะเชื่อ และอยากจะส่งต่อกันไปในอนาคต